เวียดนาม ทิศตะวันตกติดกับประเทศไทยจังหวัดนครพนม แขวงคำม่วน เป็นดินแดนธรรมชาติ และมีอารยธรรมและแหล่งท่องเที่ยวอย่างมากมาย
ພະທາດສີໂຄດຕະບອງ ງາມສະຫງ່າ ລຳຜະຍາມະຫາໄຊ ກຳແພງໃຫຍ່ພູຄັນນາ ຜາຫີນໜາມໜໍ່ ບໍ່ໄຟຟ້ານ້ຳເທີນ2 ກອງຫຼໍ່ນາຕານນ້ຳລອດຖ້ຳ ວິລະກຳ 21 ມີນາ 1946.
ກ່ອນອື່ນກໍຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈ ກໍຄືບັນດາທ່ານໄດ້ຮູ້ ແຂວງຄຳມ່ວນກໍເປັນແຂວງໜຶ່ງທີ່ຕັ້ງຢູ່ໃຈກາງຂອງປະເທດເນາະ. ເພາະແຂວງຄຳມ່ວນນີ້ມີທ່າແຮງທາງດ້ານການທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍ ເປັນຕົ້ນແມ່ນມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທາງດ້ານປະຫວັດສາດ, ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທາງດ້ານທຳມະຊາດ ແລະ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທາງດ້ານວັດທະນະທຳ, ເຊິ່ງເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວໄດ້ມາທ່ອງທ່ຽວຊົມຫຼາຍ. ໂດຍສະເພາະແມ່ນພວກເຮົາກໍກ່ຽວກັບການພົວພັນຮ່ວມລະຫວ່າງປະເທດນີ້ ເປັນຕົ້ນແມ່ນກັບຈັງຫວັດນະຄອນພະນົມ ຖືວ່າກໍເປັນບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ໄດ້ມີການແລກປ່ຽນທາງດ້ານວັດທະນະທຳ, ແລກປ່ຽນສິລະປະສິ່ງຕ່າງໆນຳກັນ, ນຳຂະແໜງການຕ່າງໆກ່ຽວຂ້ອງຂອງແຂວງ ເປັນຕົ້ນແມ່ນຢູ່ໃນຂະແໜງສາທາ, ຂະແໜງການທ່ອງທ່ຽວ ກໍໄດ້ມີການພົວພັນແລກປ່ຽນຮຽນເຊິ່ງກັນແລະກັນຕະຫຼອດ. ນີ້ເປັນການສ້າງສາຍສຳພັນທີ່ດີ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ນ້ອງທຸກທ່ານ. ຂ້າພະເຈົ້າ ທ່ານພູທອນ ສາສີ ອຳນວຍການບໍລິສັດສະຫວັນດິເວີຣີ ຈຳກັດ. ຂ້າພະເຈົ້າປະທານປະສານງານຈັດມວຍແຫ່ງຊາດ ນານາຊາດໃນຄັ້ງນີ້ ມີຈຸດປະສົງເພື່ອສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວຂອງແຂວງຄຳມ່ວນທຸກມິຕິ. ດັ່ງນັ້ນຈຶ່ງຂໍເຊີນເຊີນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກສອງຊາດ ໄທລາວ ລາວໄທ ມາຊົມໃນເວທີດັ່ງກ່າວ.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพย์อัปสร ณ กาฬสินธุ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทประยูรจำกัด ผู้จัดจำหน่ายน้ำมันเครื่อง PY Speed Up มีความยินดีที่ได้ให้การสนับสนุนการชกรายการการชกมวยในครั้งนี้ ซึ่งเป็นศึกมวยไทยนานาชาติสู่บัลลังก์โลก รายการในครั้งนี้ซึ่งจะเกิดขึ้น ทางดิฉันก็ได้จัดเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน และตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ
และนี่คือศึก PY Speed Up สวรรค์บิวเวอรี่ สู่บัลลังก์โลก ต.บัวมาศพบกับโยเนส เทมัวจากประเทศอิหร่าน ในวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม JKN 18 ถ่ายทอดสด และสถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์ ตั้งแต่เวลา 18:15 น. ถึง 20:15 น. ณ เวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬาในร่ม แขวงคำม่วน สปป.ลาว ขอเชิญชมได้ ณ บัดนี้
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สถานีโทรทัศน์ JKN 18 และสถานีโทรทัศน์ลาวสตาร์ ร่วมกับบริษัทณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด การแข่งขันในศึก PY Speed Up สวรรค์บิวเวอรี่สู่บัลลังก์โลก เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวระหว่างเมืองพี่เมืองน้อง ส่งเสริมการกีฬาแขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สำหรับการแข่งขันของคู่เอกในวันนี้จะเป็นการป้องกันแชมเปี้ยนสหพันธ์มวยแห่งเอเชียหรือว่า ABF ในรุ่นไลท์เวทพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ กำหนด 10 ยก เจ้าของแชมเปี้ยนชาวไทยก็คือแก้วฟ้า ต.บัวมาศ จะพบกับผู้ท้าชิงนักชกจากประเทศอิหร่านโยเนส เทมัว ก่อนที่ท่านจะได้ชมคู่เอกของรายการ กระผมขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรติให้ท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้ ประธานในพิธี เจ้าแขวงคำม่วน พระท่านวันชัยพองสวรรค์ ประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน ที่ปรึกษาบริษัทประยูนจำกัด นายวัชรพงษ์ ณ กาฬสินธุ์ ประธานดำเนินการจัดการแข่งขัน กรรมการผู้จัดการบริษัทประยูนจำกัด นางทิพย์อัปสร ณ กาฬสินธุ์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เริ่มจาก รองเจ้าแขวงคำม่วน สปป.ลาว ดร.แก้วอุดร บุตรสิงขร รองประธานสหพันธ์มวยแขวงสวรรณเขต รองประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งชาติ ดร.หงคำ โพธิสาร กรรมการผู้จัดการบริษัทฮิลไทโฮลดิ้งจำกัด นางทีชรัตน์เกณฑ์สาคูฮิว กรรมการผู้จัดการบริษัทฮิลไทโฮลดิ้งจำกัด มิสเตอร์เดวิดฮิล สำหรับบนเวทีมวยในขณะนี้ ขออนุญาตแนะนำท่านประธานจัดการแข่งขัน กรรมการบริษัทสวรรค์เบเวอรี่จำกัด นายภูธรชาศรี รองประธานจัดการแข่งขัน รองประธานบริษัทชาศรีกรุ๊ปจำกัด นายถาวร อินทรีเชียงใหม่ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้จัดการฝ่ายการตลาด บริษัทกาแล็กซี่คอนเทนเนอร์จำกัด คุณสุพจน์ทิมมี ผู้ให้การสนับสนุนร่วมงานในวันนี้เริ่มจาก ผู้แทนบริษัทประยูนจำกัด นายวชิระวิวัฒน์ยุวถาวร ผู้จัดการทั่วไปบริษัทปิโตรเลียมโซลจำกัด นายอุ่นเรือนวงศรีประสม ผู้แทนอุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์กีฬามวยมาตรฐาน ผู้แทนอาหารเสริมเพื่อสุขภาพท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีหมัดเด็ดเม็ดเดียวเอาอยู่ ผู้แทนลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ แพทย์ประจำสนามในวันนี้ได้แก่นายแพทย์ประเทียนวงคำเหลา กรรมการสักขีพยาน และให้คะแนนจากสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย ABF เป็นอดีตแชมเปี้ยนโลกสภามวยโลก WBC และเป็นอดีตแชมป์โลกหลายสถาบัน สิริมงคลสิงห์มานัสศักดิ์ หรือว่าสิริมงคลเอี่ยมท้วมนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการวรวุฒิเดือนขาว กรรมการจาก ABF กรรมการให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยธวัชชัยทองฤทธิ์ประจักษ์เงางามและเมธีเรืองเพ็ง กรรมการรักษาเวลาได้แก่กรรมการ ภัคทพรทรงมณี ท่านผู้ชมครับ โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันในวันนี้เป็นโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์3 ปีซ้อน ของสภามวยโลก WBC เอเชีย ขอเสียงต้อนรับโปรโมเตอร์ณรงค์วัฒน์บัวมาศ ลำดับต่อไปนี้ขอเรียนเชิญ นางทิพย์อัปสร ณ กาฬสินธุ์กรรมการบริษัทประยูรจำกัด ในฐานะประธานดำเนินการจัดการแข่งขัน กล่าวต้อนรับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เรียนท่านประธานในพิธี เจ้าแขวงคำม่วน พณท่านวันชัยพองสวรรค์ ประธานกรรมการบริษัทสวรรค์บิวรี่จำกัด ท่านภูธรชาศรีโปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน นายณรงค์วัฒน์บัวมาศและกรรมการการจัดการแข่งขันมวย แขกผู้มีเกียรติ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวสปป.ลาว ชาวไทยที่กำลังรับชมทุกท่าน ดิฉัน นางทิพย์อัปสร ณ กาฬสินธุ์กรรมการผู้จัดการบริษัทประยุนจำกัด ในนามประธานดำเนินการจัดการแข่งขันมวยศึก PY Speed Up สวรรค์บิวรี่สู่บัลลังก์โลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ รับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันมวย ที่อบอุ่นด้วยมิตรภาพ และความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องของลาวและไทย ดิฉันและโปรโมเตอร์มวย นายณรงค์วัฒน์บัวมาศและท่านภูธรชาศรีจึงได้ดำริที่จัดการแข่งขันมวยในครั้งนี้ ซึ่งทางแขวงคำม่วนได้ให้การต้อนรับและให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ จนทำให้ได้มีการจัดการแข่งขันมวยในวันนี้ ขอบคุณบริษัทณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นจำกัด บริษัทสวรรค์บิวรี่จำกัด ขอบคุณบริษัทประยูรจำกัด ดร.หงคำโพธิสาร รองประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งชาติ ท่านเจ้าแขวงคำม่วน และทุกๆหน่วยงานของแขวงคำม่วน รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนการแข่งขันมวยในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านรับชมการถ่ายทอดมวยสดศึก PY Speed Up สวรรค์บิวรี่สู่บัลลังก์โลก อย่างมีความสุข ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณทิพย์อัปสร ณ กาฬสินธุ์นะครับ ประธานดำเนินการจัดการแข่งขันในวันนี้ ลำดับต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่านภูธรชาศรีกรรมการบริษัทชาศรีกรุ๊ปจำกัด ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ฮัลโหลฮัลโหล เรียนเชิญ ทุกท่านชมถ่ายทอดสด เรียนท่านเจ้าแขวง <coughs> เรียนท่านวันไซเจ้าแขวงแขวงคำม่วน ที่เคารพนับถือเป็นอย่างสูง เรียนท่านคณะประธานกรรมการการจัดงาน ผู้จัดการโปรโมเตอร์ จากประเทศไทยที่เคารพนับถือ เรียนท่านคณะกรรมการ ของแขวงทุกภาคส่วน คณะกรรมการ จัดการแข่งขัน บรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติท่านยิ่งท่านชาย ທີ່ນັບຖືແລະຮັກແພງ, ຂ້າພະເຈົ້າທ່ານພູທອນ ຊາສີ ປະທານກຸ່ມບໍລິສັດຊາສີ ອຳນວຍການບໍລິສັດສະຫວັນບຣິວເວີຣີຈຳກັດ, ປະທານຄະນະກຳມະການຈັດການແຂ່ງຂັນ ມວຍຊິງແຊ້ມໂລກ ມວຍໄທນານາຊາດ ມິດຕະພາບລາວໄທ ໄທລາວ. ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີຕ້ອນຮັບທ່ານເຈົ້າແຂວງ, ທ່ານການນຳຂອງແຂວງທຸກພາກສ່ວນ, ບັນດາທ່ານແຂກຜູ້ມີກຽດ, ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍທຸກທ່ານ ທີ່ສະຫຼະເວລາອັນມີຄ່າເຂົ້າຮ່ວມຊົມການແຂ່ງຂັນມວຍຊິງແຊ້ມໂລກ ມວຍໄທນານາຊາດ. ຈຸດປະສົງຂອງການແຂ່ງຂັນໃນງານ ເພື່ອສະເຫຼີມສະຫຼອງສາຍສຳພັນການທູດລາວໄທ ໄທລາວ ຄົບຮອບ 72 ປີ, ມີຄວາມໝາຍຄວາມສຳຄັນເປັນຢ່າງຍິ່ງຕໍ່ປວງຊົນສອງຊາດ ໄທລາວ ລາວໄທ. ເພື່ອສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວລາວໄທ, ເວົ້າລວມເວົ້າສະເພາະ ສົ່ງເສີມແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຂອງແຂວງຄຳມ່ວນ, ສະຖານທີ່ວັດຖຸບູຮານເກົ່າແກ່, ວັດທະນະທຳລ້ຳເລີດ, ແຫຼ່ງທຳມະຊາດທີ່ສວຍງາມ. ເພື່ອສ້າງກິດຈະກຳຕ້ານສິ່ງເສບຕິດໃນຖັນແຖວຊາວໜຸ່ມເຍົາວະຊົນ ໃຫ້ຫັນມາອອກກຳລັງກາຍ, ມີຈິດໃຈສືບສານປະເພນີກິລາມວຍໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນ, ພ້ອມພັດທະນາຕົນເອງ, ມີນ້ຳໃຈນັກກິລາ, ສ້າງຕົນເອງເປັນນັກມວຍອາຊີບ, ມີຄວາມສາມາດກ້າວຂຶ້ນສູ່ລະດັບໂລກ. ຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈມາຍັງທ່ານເຈົ້າແຂວງ, ຮອງເຈົ້າແຂວງ, ທ່ານການນຳທຸກພາກສ່ວນ, ບໍລິສັດນະລົງວັດໂປຣໂມເຕີຈຳກັດ, ບໍລິສັດສະຫວັນດິເວີຣີຈຳກັດ, ບໍລິສັດປະຢູນຈຳກັດ, ຄະນະກຳມະການຈັດການແຂ່ງຂັນ ທີ່ໄດ້ຮ່ວມກັນຈັດງານຂຶ້ນໃນວັນນີ້. ໃນໂອກາດອັນສະຫງ່າລາສີ ເພື່ອເປັນສິລິມົງຄຸນໃນການເປີດງານ, ຂໍຮຽນເຊີນທ່ານ ວັນໄຊ ທອງສະຫວັນ ຮອງເຈົ້າແຂວງຄຳມ່ວນ ກົດປຸ່ມເປີດງານຢ່າງເປັນທາງການ. ຂໍຮຽນເຊີນ. ຂໍຂອບໃຈ.
เอาละครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น ณ บัดนี้ ท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้นะครับ พระท่านวันชัย พองสวรรค์ ท่านเจ้าแขวง ท่านรองเจ้าแขวง คุณทิพย์อักษร ดร.หงคำ โพธิสาร ได้ร่วมกันทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆ ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ลำดับต่อไปนี้ จะเป็นการแข่งขันชกมวยสากล ป้องกันแชมป์ สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย ABF ในรุ่นไลท์เวท พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์กำหนด 10 ยก นักชก ทางด้านมุมแดงแชมเปี้ยนจากประเทศไทย น้ำหนักชั่งได้เมื่อวานนี้ 135 ปอนด์แก้วฟ้า ตอบัวมาศ นี่คือโฉมหน้าแชมป์โลกจากประเทศไทยนะครับ นักชกอมตะอีกคนหนึ่งครับแก้วฟ้า ตอบัวมาศ คู่ชกของแก้วฟ้าวันนี้อยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับ เป็นนักชกจากประเทศอิหร่าน น้ำหนักชั่งได้เย็นวานนี้ 135 ปอนด์เท่ากัน โยเนส เทมัว ท่านผู้ชมครับ ความเร้าใจกำลังจะอุบัติขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับพักสักครู่ครับ